เวลามีค่ามากกว่าเงิน คนเราพออายุยิ่งเพิ่มมากขึ้น ความรู้สึกเหินห่างก็ยิ่งมีเพิ่มขึ้น จนบางครั้ง รู้สึกเหมือนอยู่ห่างกันไกล กับคนที่บ้าน กับคนในครอบครัว ทั้งที่ บางคน แม้ต้องตื่นแต่เช้า ออกไปทำงานนอกบ้าน แต่เลิกงาน ก็เดินทางกลับบ้านทุกๆวัน แต่ก็ยังรู้สึกเหินห่าง กับคนในครอบครัว กับคนในบ้าน สาเหตุ คงมาจากการหลงลืม เวลา จนทำให้เวลา ที่ควรมีให้ กับคนในบ้านคนในครอบครัว นั้นมันมีน้อยเกินไป บางคนอาจเป็นเพราะ หน้าที่การงานที่สูงขึ้น ความรับผิดชอบที่มีเพิ่มมากขึ้น บางคนอาจเป็นเพราะ ความรับผิดชอบ ที่ต้องออกจากบ้านเพื่อทำงาน ต้องใช้เวลาหาเงินนอกบ้าน เพื่อให้ได้เงินมา เลี้ยงปากเลี้ยงท้องของคนในบ้าน จนเวลาที่มี ต้องหมดไปกับการดิ้นรนหาเงินนอกบ้าน แต่ก็มีบางคน ที่ใช้เวลาให้กับความสนุก หลงอยู่กับโลกแสงสี ภายนอกบ้าน จนหลงลืมเวลา ที่ควรมีควรให้ ควรใส่ใจ คนในบ้านคนในครอบครัว บนโลกกลมๆใบนี้ ยิ่งในสังคมสมัยปัจจุบันนี้ คนเราส่วนมาก มัวแต่หมดเวลา ไปกับการสร้างความมั่นคง ให้มีฐานะเงินทองทรัพย์สิน จนลืมเวลา ที่ควรมีให้กับคนในบ้านในครอบครัว ลืมเวลา ที่ใช้สร้างความรักความอบอุ่น สร้างสายใยความผูกพัน ให้กับคนในครอบครัว บางคนที่จำเป็นต้องจากบ้าน ไปอยู่ห่างไกล เวลาที่ไม่มีให้กันนั้น มันอาจสร้างความรู้สึกให้คิดถึงบ้าน คิดถึงคนที่บ้าน และคนที่บ้าน ก็ย่อม คิดถึงตั้งหน้าตั้งตาเฝ้ารอ เพื่อให้ทุกคนที่เป็นสมาชิกของบ้าน ที่เป็นคนในครอบครัว ได้กลับมา มีเวลาอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากัน มีเวลาอยู่ร่วมด้วยกันเสมอ ความอบอุ่น ความรัก ความผูกพัน ของคนในบ้านในครอบครัว มันสร้างได้ ด้วยการให้เวลา ให้ความรู้สึกรัก ห่วงใยใส่ใจที่มีให้ต่อกัน มันไม่ได้สร้างมาด้วยเงินทอง จงอย่าลืม ใส่ใจดูแล ให้เวลากับคนในบ้าน คนในครอบครัว ของท่านให้มากๆนะครับ